วันที่ สิบ ธันวาเราจะมีการจัดงาน จริงๆตอนแรกตั้งใจจะจัดใหญ่เหมือนกัน นะครับแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจเราเข้าใจเลยนะครับว่าถ้าจัดใหญ่เนี่ยผมว่าจะรบกวนสมาชิกค่อนข้างเยอะเราก็เลยบอกถ้างั้นก็เปลี่ยนเป็นว่าจัดกันกลุ่มเล็กๆแล้วมานั่งคุยกันนะครับเพื่อหาไอเดียสำหรับปีหน้า
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยทำได้เท่านี้ก็ถือว่าได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ คือไม่เต็มร้อยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะมีทั้งคนที่คิดไปซ้ายไปขวาแต่นี่ก็ถือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ดลบันดาลให้ทุกๆท่านในห้องนี้นะครับนะประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะในปีหน้าและต่อต่อปีต่อๆไปทุกๆปี
สมาคมตอนนี้เป็นไงบ้างครับขอพูดเรื่องกิจกรรมหรือแนวทางการทำกิจกรรมที่ผ่านมา
ก็มีมีหลายๆเรื่องเปลี่ยนแปลงนะครับก็ เดี๋ยวจะมีประชุมปลายปี